สวัสดีค่ะ เจอกันกับนูจิดาภาในคลิปนี้นะคะ วันนี้นูจะชวนกันมาร์กหน้าในค่ำคืนนี้เป็นสูตรสำหรับคนอยากหน้าใสนะคะ หน้าสว่าง ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำไปดูกันค่ะว่าวันนี้นูใช้สูตรไหนและทำยังไงค่ะ
มาค่ะ เรามาทำสูตรของค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกใช้นี่เลยโยเกิร์ต สูตรธรรมชาติ สองช้อนชานะคะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำมะเขือเทศ สองช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากัน อย่างสุดท้ายค่ะ ก็คือผงนางพญานั่นเอง ผงนางพญาใช้ หนึ่งช้อนชานะคะ คนเลยค่ะ ตัวมาร์กเราก็จะเข้มข้นขึ้นทันทีเลย เพียงเท่านี้เราก็ไปมาร์กหน้าลดฝ้าทำให้หน้าเด็กหน้าสว่างกระจ่างใสกันได้เลย ได้สูตรมาร์กมาแล้วก็คือล้างหน้าทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ทาได้เลย สูตรมาร์กสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำในช่วงก่อนกลางคืนนะคะ แล้วก็มาร์กทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ใช้วิธีการสครับผิวเบาๆนะคะ หลังจากนั้นก็คือล้างหน้าแล้วก็ทาครีมแอมควีนเข้านอนได้เลย เมื่อทิ้งไว้สักพักนะคะทุกคนนี่ ตัวเนื้อมาร์กแบบนี้ ตัวนี้มันก็จะมีความประมาณนี้นะ จะทิ้งไว้ให้แห้งก็ได้นะคะ แล้วก็สะกิดออกนะ หรือว่าแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเหมือนที่หนูทำก็ได้ค่ะ และถ้าเกิดว่าเช็ดแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้เจลว่านหางจระเข้อีกทีก็ได้นะคะ
โดยส่วนตัวของนูนะคะ หลังจากเช็ดมาร์กออกแล้ว นูก็จะใช้เจลว่านล้างหน้าอีกทีนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการล้างหน้าไม่สะอาดนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวมีความนุ่มชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ นูจะเลือกใช้เจลว่านทาทับอีกหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากล้างด้วยเจลว่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อนๆจะทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีอีกก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปล้างหน้าด้วยโฟมเลยก็ได้ค่ะ
ล้างหน้าเรียบร้อยก็ทาครีมค่ะ หนูใช้ครีมตัวเดิมเลย คือครีมแอมควีนนะคะ ครีมสำหรับช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ครีมตัวนี้ใครสนใจสั่งซื้อหาช่องทางติดต่อหนูมาได้เลยนะคะ คนนั้นที่สั่งซื้อใน TikTok ไปหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ส่วนในช่องทางอื่นๆดูในคอมเมนต์นะคะ โอเค วันนี้หนูไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ